สวัสดีค่ะ กินข้าวเช้านำกันพี่น้อง กินข้าวเช้านำกัน เห็นไอ้ผักกระถินอยู่ข้างเฮียนมันพอดีพอดีกินไหมพี่น้อง ไปหาเล็มบักเขือหน่อยหลังบ้าน หาได้สองสามสี่หน่วย ซุปเอาเจาะถ้วยเดียวพี่น้อง อันนี้หมกหน่อไม้เย่มานา เย่มานาเอามาฝาก ซุปบักเขือ บักเขือก็บ่ได้อ่อนปานนั้นดอกพี่น้อง ไปเล็มเอา คอลอแคแล <laughs> เห็นผักกระถินแก่ บอกว่าอยู่หน่อยก็มีพี่น้อง จริงๆ มันได้พ่อเก็บดอกพี่น้อง <laughs> ก็มากมาก บักเขืออันแกนๆ เนี่ยพี่น้อง <laughs> ก็รอแค่แหละ ก็แซ่บพี่น้อง มันสด เห็นผักกระถินแก่นพอกิน พอกินพี่น้อง ระวังพอดี พอดีพี่น้อง กันอีกจักสองสามมื้อก็สิแก่กันนี่พี่น้อง กินอยู่ข้างเฮียน เข้ากับบรรยากาศ มันแซ่บพี่น้อง <laughs> อันนี้หมกหน่อไม้ เย่มานา แล้วมาเบิ่งข้าว แล้วเอามาฝาก ขนาดแนวหยังงากสิเขาบ่เฮ็ดดอกพี่น้อง อันแนวง่ายๆ ทอดปลาหมึก ทอดไอ้ไปฮื้อ ทอดไข่จั่งซั่นล่ะ ข่อยเฮ็ดอยู่พี่น้อง อันนี้เห็นผักกระถินแก่ ก็เลยไปเล็มบักเขือ คอลอแคแล <laughs> บ่ได้ว่าอ่อนหวานจ่วยๆ ดอกพี่น้อง <laughs> มันสิแซ่บนำผักกระถินแล้วล่ะค่ะ แซ่บ แซ่บ กินผู้เดียวก็แซ่บ <laughs> บางคนมันกินบ่เป็นดอกพี่น้อง คันบ่ต้ม เพิ่นว่ากินมันนั่น มันสิขิวเพิ่นนะ ข่อยมัก ต้มก็แซ่บอีกแบบหนึ่ง สดก็แซ่บอีกแบบหนึ่ง ข่อยว่าพี่น้อง ผักกระถินแม่พี่น้อง สมาพอดีคักแล้วก็เรียกเถอะ สุดยอดเลยพี่น้อง ตำบ่แหลกดอกพี่น้อง บักเขือมันแก่นๆ แหมพี่น้อง แก่ แก่ บ่อ่อนดอกพี่น้อง แก่ <laughs> ยอมรับเลยว่าแก่ <laughs> แก่คือคนกินดอกพี่น้อง <laughs> ส่ำนี้ก็เด้อพี่น้องเด้อ กราบขอบพระคุณหลายๆ ที่ติดตามและรับชมคลิปให้เด้อพี่น้องเด้อ